เปลี่ยนกากบาท เซ็นเตอร์เพลากลาง นิสสันบิ๊กเอ็ม ไม่ได้เลือกทางเข้าป่ะพี่
อะไรเงี้ย หัวเพลาต้องตรงกันด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
บ่ตรงกันสั่นด้วยนะ
หัวเพลา
อืมหัวเพลาเนี่ย อืมตรงกัน
พี่ลบไปนะ หัวเพลาต้องตรงกัน ถ้าไม่ตรงก็สั่น ยามเราประกอบไปแล้วใส่สิสั่นค่ะ ต้องเฮ็ดจั่งซี้เบิดทุกยี่ห้อบ่
อืม สั่นเขาอยู่พอแล้ว
นี่สิเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ ของนิสสันสิแปลงสีเลยแม่นบ่พี่
อืม
หัวเพลาตัวนี้ นี่ค่ะ นี่ ตรงประมาณนี้เลยเด้อค่ะ
อืมนี่ตรง ตรงตรงกันหัวเพลา
อืม นี่ค่ะ นี่ก็สามารถประกอบได้เลยเด้อค่ะ นี่ เพลากลางนิสสันบิ๊กเอ็ม นี่ ตรงไปประมาณนี้ค่ะ นี่เป็นจังซี่ก็สามารถประกอบได้เลยเด้อค่ะ เอาไปใส่รถได้เลยค่ะ
เลย
ช่างเริ่มขันเข้าไปแล้วเด้อค่ะ
เปลี่ยนไอ้เซ็นเตอร์เขากลาง บอก
ให้แล้ว
บอก
จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว
เออ
เสร็จแล้ว
ไม่มีอะไร
ยัง